หนูใครคุยกับเองอ่ะเราไม่รู้จักกันหรอก
อุ้ยแล้วด่านนี้แยะ
อ้าว งั้นเขาคุยกับใครมึงบอกเขาดิ
อูแล้วบ้านใหญ่เอ้ยอย่างน้อยมันมีบ้านใหญ่
นี
มีบ้านให่ญ่มีบ้านใหญ่
เราก็มาเล่นบ้านเล็กได้
ใครเอ้ยใครจะเอาไอ้เนี่ยไฟฉายอยู่ไหนอะ
กูอยู่บ้านเล็ก
ผมอยู่บ้านเล็ก
อยู่บ้านเล็กพี่อยู่บ้านเล็ก
อยู่บ้านเล็ก ไอ้โลน เร็ว
ไม่ผมพี่อยู่กับไอ้โล้นเหรอ
<laughs>
ไปเจอกัน
ไอ้โล้น
Nurse อีกแล้ว
บ้านเล็ก
เอ้ยเหี้ย The Nurse อีกแล้ว
เว้ย
มันต้องมี quest Nurse แน่เลยวะไหนไหนอะ
บ้านเล็ก
บิลลี่วันนี้มี quest Nurse ปะ
พี่ไม่เอาประทัดเหรอ
ไม่รู้อะ ไม่เห็นนะ
พี่เอาประทัดไปเล่นดิ
เนี่ย
โคตรเบื่อเลยเหี้ยเจ๊เดินเนิร์ดไอ้สัส
โอ้โหไอสัตว์
อุ้ย เปิดตู้กรีดเหรอหรืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยเปิดตู้กรีด
บอกแล้
เข้าตู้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 เข้า
ว
ไม่เราเข้าตู้ดิ
ตู้ กูอยู่ในตู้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 
เดี๋ยวเพื่อน แล้วกูหลอก บอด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 
โอ้ย
เดม
เอาดิ
สวยกูเข้าต่อกูเข้าต่อเดี๋ยวกูเข้าต่อ
บอดเพื่อนบอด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 
กูเข้ารอกูเข้ารอกูเข้ารอ
ได้เดี๋ยววนไปให้
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้วพร้อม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 
เข้าตู้เพื่ออะไรวะ
ล้นอยู่ไหนอะล้นอยู่ที่เดิมปะ
ที่เดิมครับ
พร้อมนะพร้อมนะ
ได้เพื่อน
ปล่อยให้พวกนี้มันเล่นไป
โอ้ย
โอ้ไม่ใช่
นะ
โทษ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 
<laughs>
มันไกลไปอ่ะ
ไหนไม่เห็นล้นอยู่ที่เดิมเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
อ้าว
ไม่เคยเล่นในเหี้ยโทษโทษโทษ
ก็ปั่นอยู่ที่เดิมเหรอ
ใช่หรอ
เออแต่บ้านใหญ่อะไม่เป็นไร
ใช่
อยู่กูบ้านเล็กอยู่กูบ้านเล็กอยู่กูบ้านเล็ก
หลังบ้านเล็กอะ เสร็จแล้ว
เจอโอเค
เอ้ยเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อน
เจอ The Nurse ทั้งวันจริงพี่
ไอ้ผมมีอะไรนะ
อยู่กูเนี่ย
สังเกตไหมว่าเราเจอฆาตกรอะไร
ทิ้ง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 
ของเมกอะ
เราจะเจอทั้งวันเลยอะ
โอม
ใช่เมื่อวานเขาเจอไมเคิ
อุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ลปะ
จะไว้บิลลี่นี่หว่าโทษ
เจอไหม
เชี่ย Nurse แม่งทำผิดกูจัด
เอ้าไอ้เวรเด้
เฮ้ยตัวนี้เนื้อตัวนี้มันก็คมของมันมันก็คมอยู่
เอาบิลลี่ล่วง
มาพ่องดิไอ้เหี้ย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง อยู่ไหนกันอะ
อ้าวกูลืมกูมีไฟฉาย
บ้านเล็ก
ไอ้เนิร์ดไอ้
อยู่
ครับ
เด็กไม่ด
บ้านล้างอะเพื่อน
ี
เครื่องบ้านล้าง
กูอยู่ เมสซี่
แล้วเครื่องจะเสร็จแล้วเนี่ยตรงมาตรงมาตรงมา
เดินมาเดินตรงมาตรงมา
แป๊บนึงแป๊บนึงผมโอ้โห
อุ้ยลืมปล่อยยัดเข้
ขาวๆไอ้เหี้ยไปก่อนนะวันนี้
เฮีย
กูยัดต่อ
อ้าวมันจะว้าไปที่อื่นเฉย
ไปไปเอ้าเหรอ
ใช่
มันไม่เห็นเหรอ
เอ้ยเหมือนกลับมานะอ๋อมันว้าเข้าบ้านเล็กอ๋อเปิดตู้ไอ้เหี้ย
อ๋อโหไอสัตว์
เปิดไปเลย
อยู่ นี่กูพับเรียก
โทษที
มันกลับมาแล้วนะ
กูพับเรียก
อ่ะเดี๋ยวฮิว
กูพับเรียก
ฮิวให้
กูพับเรียก
มันกลับไปมันกลับไปมัน
เอ้ยมันมามันมา
ไป
กลับไป
มันมามาดิ
มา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 รถ
ไม่สนใจกู
มาดิ
รถรถ มันเอานี่ รถ
เฮ้ยเอ้ยมาตู้เมสซี่มาตู้เมสซี่ได้
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมา
วิ่งมาตู้เมส
เอ้
แล้วมาแล้ว
ซี่วิ่งมาตู้เมสซี่มาตู้เมสซี่
ยเครื่องเสร็จเครื่องเสร็จ
ไอ้เหี้ยมันลงบนโลกวง
มันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา
มันมาเครื่องเสร็จมันมาเครื่องเสร็จ
มันไม่เอา
โหไอ้เหี้ยไปไกลมาก
มันไม่เอามาฮิวก่อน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 
ไอ้เหี้ยเหมือนจะไล่ผมวะ
อยากเล่นอยากเล่น
มันจะเอาผม
กูเหมือนเด็กเห่อของเล่นใหม่อะไอ้เหี้ย
ผมมาเมสซี่พอดีเหี้ย
มันเอาใครบิลลี่มันเอามึงปะ
ใช่มาทางผมเลยโอ้ยเหี้ยแม่เยส
เดี๋ยวผมเอ๋
จะล่วงเปล่า
งั้นกูปั่นบ้านเล็กรอนะ
มีไฟฉาย
ไปไปเลย
แกล้งล้มดิแกล้งล้มดิแกล้งล้มดิโอ้โหจ่ายตายยากไป
ไอ้เหี้ยแล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้
แล้วกูเห็นชัดเลย
กูจ่ายตายยากไปแล้วไง
ตรงนี้เดินมาเดินมาเดินมา
ล้มได้นะแต่เครื่องล้มอะ แต่เครื่องดึงอะ
ปั่นอยู่บ้านเล็กนะ
ได้เหรอโอเค
เฮ้ยเฮีย
อุ้ยสวยจัดบิลลี่72
อุ้ย
บิลลี่เดี๋ยวเขาก็ชักปลั๊กหรอก
บิลลี่ก็จุกเก่งเกินเอ้า
เฮ้ยเฮีย
สวยบิลลี่
โอ้ยเวลาพูดแล้วบิลลี่ชอบ
เนี่ย
กูรอส่องกูรอส่อง
เขินน่ะ
ได้ไหมไม่ทัน
บิลลี่ก็เขิน
<laughs>
บิลลี่ก็เขินอย่างนี้ตลอด
บิลลี่บอก
ปิดทางปิดทางบิลลี่
บิลลี่บอก
แล้วเพื่อนกูส่องจริงแล้วเพื่อนกูส่องจริง
ขอโทษขอโทษบิลลี่ กูฆ่าบิลลี่
อุตส่าห์คาดหวัง
เฮ้ยหนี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 
กูฆ่าบิลลี่เอ้ยมันบิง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 ว่าวอยู่กับผม
เออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเองเดี๋ยวไปช่วยเอง
อยู่กับผมอยู่กับผมไอ้เหี้ยบิลลี่ขอโทษขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยบิลลี่มันโคตรไกลอ่ะ บิลลี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
คนละซีกโลกอ่ะขวามือพี่
แล้วว่าวไป
ขวา
ตรงเนิน
ก่อนนี่
ขวา
เลย
มาเด้
ขวาบ้านใหญ่
แล้วกูเข้าลากไม้ต่อ
เอ้ยมันเห็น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 นี่ว่ะเห็นปะวะ
มันกลับไปปะใช่ปะ
แป๊บนึง
เอ้ยไอ้เหี้ยมันมาหากู
รอไว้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 
อมอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
กลับไปแล้วกลับ
บิลลี่วิ่งวิ่งไปบ้านเล็กบิลลี่วิ่งไปบ้านเล็ก
เอ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
มาบ้านเล็กได้ปะ
อยู่ไม้อยู่ไม้
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เราไปกันเราไปครับ
โอ้โหอยู่ม้าว่ะอยู่ไกลมากคนละโซนเลย
เดี๋ยวรอช่วย
มันไปมันไปมันไปเครื่องเสร็จมันไปเครื่องเสร็จ
มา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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยตกใจ
ใจอะไรล่ะอุตส่าห์รอช่วย
แล้วกูปั่นใกล้บ้านเล็กแม่งก็เลยเฮีย
เอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนตรงนั้นนะฮิวก่อน
มีใครลากมาเล่นข้างบ้านใหญ่ได้ไหม
โอ้ยเฮียอะไรมึงต้องมาเจอกูวะเนี่ยไอ้เฮียพ่อเป็นสันนิบาตไอ้
เอาดีไอ้เหี้ย
เออตอนนี้ตามคอนเซปต์อะเนี่ยเราต้องเปิดตู้แรงกันเนี่ย
เวน
ใช่เพื่อนใช่ใช่
ไอ้เฮีย
เราไม่ต้อง
ใช่
แล้วกูกดจ่ายตาย
ปั่นไหมล่ะ
เอาดี
ยากไปแล้วไอ้เวนไอ้เฮียพ่อมึงตายได้ไอ้เฮียเดินไป
เราจะตายตายหมดอะแล้วก็แบบ
เฮ้ยเฮ้ยซับดิซับดิบิลลี่จะตาย
เฮียอะไรกับกูนักหนาเนี่ย เฮีย
วิลลี่อยู่ไหนวิลลี่อยู่ไหน
กูมาตรงเมเทพซะละ
วิลลี่โดนแขนทีเดียวตาย
เอามึงตามกูเหอะไอ้เฮียชาติหมาไอ้เปรตไอ้เฮีย
เดมอ
บล็อกให้บล็อกให้
ยู่ข้างหลัง
มาเลยโอเคครับก็ดีแหละอันนี้
เฮ้ยกูมีไฟฉายมีไฟฉาย1,000 เมตร
ไป
แม่ง
กูพับมั่วกูพับมั่วเลยเปิดตู้
ไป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 
โอ้
ไปเลย
ฟรีเปิด
ยเปิด
ไป
ตู้ฟรี
ลูกผีอีก
เลยไปเลยไปรีบไปเลยไปไปไป
เจอผมเจอผม
What the fuck What the fuck What the fuck
เจอผมเจอผมเจอผม
กูรอส่องกูรอส่องกูรอส่อง
โอเคโอเคบิลลี่บิลลี่นั่งลงบิลลี่นั่งลง
เฮ้ยมันเจอกูมันเจอกู
เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่เอากูไอ้สัตว์
แล้วกูหลอกแล้วกูหลอกแล้วกูหลอกมาดินี่แล้วกูยืนรอด้วย
เฮ้ยมาตู้เมตรมาตู้เมตรได้ปะโอม
ได้เพื่อนกำลังลากไป
ตู้แดงตู้แดงตู้แดง
แล้วกูสวนแล้วกูสวนนี่
มาตู้เมตรมาตู้เมตร
เมมไหนวะ
ไอ เมตรไอ้เหี้ยเมตรหน้าบ้านใหญ่เมตรหน้าบ้านใหญ่เมตรหน้าบ้านใหญ่เพื่อน
อุ้ยบิลลี่ขอโทษ โทษโทษ
นี่ขวา
โอ้ my
โทษ
ใช่ปะใช่ปะ
มือขวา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 มือ
ขวาโอเค
ตู้แดงตู้แดงตู้แดง
นี่ปะนี่ปะ
ไปแล้วบิลลี่มันมา
อุ้ยเฮียเฮีย
นี่หลังมึงโอมหลังมึงมึงอยู่ไหนอะ
มา
อุ้ยไอ้เหี้ย
บล็อกบล็อกมันทีนึง
ชิบหายละ
บิลลี่ไป
โอ้ยบิลลี่โทษ
ไอ้นี่แม่งกะสอยดีว่ะ ไอ้นี่แม่งกะสอยบิลลี่ดีว่ะ
นี่กูลากแล้ว
โอมช่วย
บิลลี่ทำอะไรผิด
กูลากแล้วกูลากแล้วว้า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 ว
ว้าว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 
เดมนี่ปะอันนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่
ว้าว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 
เออ
สวย
สวยบิลลี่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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูหาตู้เจอ
เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ได้ไงอะงงเลย
<laughs>
โดนอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
โดนไอ้เดมตัน ไอ้เดมแม่งเข้าตู้รอ
บิลลี่อยู่ไหนบิลลี่อยู่ไหน
ปั่นครับ
ไม่สวย
กูไป
ปั่นเครื่องนี่
จัดแล้วกู
กูไปกู
แหละนี่
รู้ได้ไงว่า
ไปกูไป
แหละนี่แหละนี่แหละ
ตู้เมื่อกี้
หลังหลัง
เอ้ยเพื่อนกูแม่งเซนดีจัดไอ้เหี้ย
มันกลับมาไอ้เหี้ย
หิวดิบิลลี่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 หนีบิลลี่หนี
โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งมาหาพ่อมึง
บิลลี่ผมล้มให้บิลลี่ผมล้มให้
นี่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 กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้นี่ปั่นนี่ดีกว่า
เอาว่าวไอ้สัตว์
ปั่น
ไอ้เหี้ยเครื่องโซนนี้หมดเลยเหรอ
ว่าวได้ไงอะ
แน่มีเนื้อควรลิงเมื่อไหร่สัส
ใช่อยู่ตอนนี้อยู่สวนสนุกอยู่
ชิบหายแล้วมันโซน
มันไปเครื่องนะฟังเครื่อง
มีอีกฝั่งหนึ่งมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งมี
เครื่องวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันจะทูเทพ มันจะทูเทพ
หนึ่งเครื่องใกล้บ้านเล็ก
มาดิแล้วกูสวนโอ้ยไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวรอช่วยเองเดี๋ยวรอช่วยเอง
ผมไปปั่นอีกโซนนึงดีกว่า
กูล่วงว่ะ
เดี๋ยวผมไปปั่นอีกฝั่งรอ
สวยเดม
ไปเพื่อนไปไป
สวย
เออสวย
ตามแผนจัดตามแผนจัดกูคิดไปหมดแล้วกูคิดไปหมดแล้ว
บอดให้อีกบอดให้อีกบอดให้อีก บอดยาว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 
นี่แล้วกูสวนเข้านี่อุ้ย
มันมามันโซนเครื่องมันโซนเครื่องมันโซนเครื่อง
โป้มเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน
มันมี Nurse Calling เหรอ
สวยจัดเพื่อนสวยจัด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวกูฮิว
เชี่ยบอดได้ไงวะเมื่อกี้กูมีไอ้นี่
บิดเบือนผมลดเลยลดเหลืออันเดียวเองอะ
เออ
ยืดหยุ่น
เออเฮียมุมแม่งไม่น่าบอดไอ้สันเมื่อกี้เนี่ย
มุมโคตรไม่น่าบอด
เออ เดี๋ยวเราต้องไปปั่นฝั่งบ้านเล็กว่ะ
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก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 
โอเคพี่
อ้าว
วิลลี่ปั่นไปเลยวิลลี่ปั่นไปเลย
ก็ผมปั่นอยู่โซนบ้านเล็กอะ
เอ้า
ไหนวะ
วิลลี่บอกวิล
กูอยู่บ้านเล็ก
ลี่บอกกูอยู่บ้านเล็ก
ไอเดียมันมาหาเรามันเห็น
ใช่เหรอไอ้เหี้ย
ไอ้
เราแน่เลย
เนื้อคอเนื้อ
โซน
ไอ้
คอ
บ้านเล็กอยู่
เหี้ยกูล้มเลยเพื่อน
ข้างๆบ้านเล็ก
เนื้อคอไอ้สัตว์เนื้อคอ
ตรงเมเทพอะ
ไม่เป็นไรมึงวิ่งไปก่อนรอส่องรอส่อง เดี๋ยวกูลากเข้าไอ้นี่ให้
งงงงหากูไม่เจอหากูไม่เจอ
แบบโล่งๆเลย แบบโล่งๆเลย
ตอนนี้งงสถานที่ว่ะ
อุ้ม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 
อยู่กูอยู่กู
อ๋อเจอละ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 
เฮ้ยยัง
โอ้โหไอ้เหี้ยแผลแตกเลย
เฮียล้มอยู่หลังเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปไม้นะเดี๋ยวกูไปไม้
ได้เพื่อนได้ได้ได้
เฮ้ยมันบิงสวย
ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่มากไอ้เหี้ยนี่โง่มาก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 
กูยังไม่ได้แตะนะ
เจอเพื่อน
แตะละถึงไม้ละ
หากูไม่เจอ
หาอยู่
อ่ามึงเฝ้า
แล้วเสียงกูอู้อี้อ่ะ
เครื่องเศษสองนะ
อุ้ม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 
กูได้ทันปะ
อุ้ยไม่ทัน ไม่เป็นไรเฟสแรกเฟสแรก
อืม พับแม่งไอ้เหี้ย
มึงพับทำไมอ่ะ
<laughs> กูหยิด
เหี้ยมันเดินออกมานี่ละ
ไอ้นี่มี Nurse Calling
บิลลี่บิลลี่มันมีปาร์ตี้บิลลี่บิลลี่
เฮ้ย
ดีแล้วโอ้โห
หนีบิลลี่หนี
สวยบอดไม่เป็นไรเฟสเดี๋ยว
กูจี้ยาวเพื่อนหมดไปไหนกูหมด
ถือว่าแลกเฟสกับบิลลี่ เฉียเอ้ย
ค่ะ
กำลังจะแดกข้าวเลย
ดึงไปดึงไปดึงแล้วไปเลยกูเล่นเอง
บ้านใหญ่ปั่นไหมวะบ้านใหญ่มีป่าวะเพื่อน
ไป
โอ้โหเฮ้ยไม่ทันวะเพื่อน killer ร้องไห้แล้ว <laughs> ขอตู้แรงอีกสักทีก่อนไป
เออ บ้านใหญ่มีตู้สองเครื่องอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
เยอะ
เพื่อนเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้ดูเลยกู
แมงมาแน่เลยกูไปแล้ว
หลุดไม่หลุดวะไม่หลุดวะ ข้างบ้านใหญ่ข้างบ้านใหญ่เพื่อน
อยู่ไงวะเพื่อนเดี๋ยวบล็อกให้
โอ
ผมไม่ทั้น
shit
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมา
บิงบิง
ลิเช
กูเดินติด
บิงหาบิลลี่บิงหาโล้น
เดี๋ยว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 ไอ้นี่เดี๋ยวนี่
เฮ้ยแม่งจังวะ มึงแม่งจังวะเฮีย
บิลลี่ระวังบิลลี่ระวัง
บาร์บีคิวเปล่าบาร์บีคิวเปล่า
ยัดปะ
หิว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 
อยู่เลยปะ
เฮ้ยเล่นตู้บ้านใหญ่ได้ปะตู้หน้ากูเนี่ยเห็นปะเพื่อน
ได้
เฮ้ยรถอีกแล้วอ่ะบิดเบือนบิดเบือนรถ
กลับมาเดี๋ยวบล็อกให้ อุ้ย
เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษ
โอ้เครื่องนี้ไม่เหลือเลย
กูตะเลิ ด
เดี๋ยวกูวนกลับมาเข้าตู้นะกูวนกลับมาเข้าตู้นะ
ว้าวไอ้สัตว์
เฮ้ย
เครื่อง
โดนกู
กูเข้าตู้ไม่ได้
ตรงสวนสนุก
72 โดนกู
กูเข้าตู้ไม่ได้
หมดเลยอะ
72เฮ้ยมันเอาใครไม่รู้ในบ้านใหญ่
ถ้ากูเข้าตู้กูล้มเจอกูเจอกูเจอกูเพื่อน
ใครอะฮิวไหม อืม ไม่บอดด้วย
ปั่นหน่อยปั่นหน่อยปั่นหน่อยบิลลี่ปั่นอยู่ใช่ไหมบิลลี่ปั่นอยู่ไหน
บิลลี่ปั่นไปก่อนบิลลี่ปั่นไปก่อน
อ่าตรงสวนสนุกอะครับ
มันเอากูสุดมันเอากูสุด
โอเค
ใช่ใช่
เฮ้ยมันไปหายเดมเฮ้ยวนมาเอากู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีทางหลังมีทางหลัง
โอ้ผม ชอบม้ามากเลยอะ
อุ้ยกูล้มไม้กูล้มไม้กูล้มไม้
โอ้ยเอ้ยทันปะผมทันปะ
ยังไม่อุ้มอุ้มละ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 
โอ้ไม่ทันอีกแกไอ้เหี้ย
ให้ฮิวก่อนปะ
ไม่ทันไอ้เหี้ยมันหันหลัง เอ้าเดมไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวช่วยปั่น
กูหงุดหงิด
ไอ้เหี้ย
เอ้าเฮีย
บาร์บีคิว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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปั่นเลย
มีปะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
มันมีเหมือนแบบตอนอุ้มหรือตอนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะลด
หาผมอยู่หาผมอยู่หาผมอยู่
น่าจะมี perk ของเวสเกอร์ด้วยที่เวลาอุ้มแล้วจะเห็นออร่าของตัวที่แบบอยู่รอบ
เออนั่นน่ะ
ดึงได้ปะอม
มันไม่ใช่แบบแขวนแขวนแล้ว
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
ได้เพื่อน
มันไม่ลด
มันไปแล้ว
คุย
มันเปิดตูกรีดว่ะ
เดี๋ยวไปช่วยเอง
คุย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 เปิดตู้กู
ขอด่วนๆเลยเมามากตอนเนี้ยเหมือนจะกดไม่ติดละ
อยู่กับกูอะ
ไม่ได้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 ใจเย็นใจเย็น
พาเข้าเมตรพาเข้าเมตร มึงก็มาซ้ำกูดิไอ้สัตว์
เฮียละเฮียละ
เฮ้ย
คุยแล้วชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ๆทันไหมอ่ะ
ดึงได้ปะ
กูแย่กูแย่กูแย่ ไอ้หน้าหีมึงจะเป้าหาพ่อมึงเหรอไอ้ตุ๊ด
ล้มแทนนะ
เดี๋ยวผมล้มให้ผมล้มเองผมล้มเอง
ล้มแทนล้มแทนเปิด
โอ้กูกดได้กูกดได้
ชิบหายแล้ว
เอา
ร้อย
ชิบหายแล้วเพื่อนกูไส้แตก
เอา
เมาเมามากกูเมามาก
ไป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 วิ่ง
ตากูปลือตากูปลือกูบล็อกให้เพื่อนกูบล็อกให้
โอ้โหไม่ได้วะเฮีย
โอ้เดมไม่ทัน
เออ
ไม่เป็นไร
นี้
สวย
เพื่อนไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนนี่เฟสแรก
เอาผมเปิดประตูรอ
เดี๋ยวเปิดประตู แล้วก็ออกเลยไม่สนใจใครแล้วกูอะ
ผมเปิดอยู่ตรงเมเทพ
กูเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อน บ้านเล็กยังไม่ไปนะ แล้วก็มีเปิดไวอะ
ไปอุ้มต่อนะ
มันกรีดนะระวังกรีดนะมันกำลังจะเปิดตู้
ไม่สนใจ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่เออเปิดตู้เปิดตู้กิฟ
มันเปิดตู้มันเปิดตู้
ไม่สนใจ ไม่สนใจกูเปิดออก99 99
ไม่อุ้มไอ้เหี้ยแม่งเฝ้าน่าเกลียดจัดโอม
ว้ายกูกรีดกูกรีดกูกรีด กูกรีดกูตาบอด
มันเอ้ย
ไปโอมไปก่อนไปก่อน
แกกรีดใส่แม่
มาดีสเปคบ้านเล็ก
อยู่กับกูอยู่
ตรงนี้นี่
สเปคบ้านเล็ก
กับกูอยู่กับกู
ผมตาบอดอะผมไปดึงพี่ไม่ได้นะ
มันน่าจะอุ้ม รู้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 กำลังคานกำลังคานไป
โอเครู้มือ
โอมไม่ได้โอมไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อน
โอเครู้มือ ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ
มันยืนมองอยู่มันยืนมองอยู่
มันเข้าบ้านใหญ่เอ้ยมันมองกูไอ้สัตว์
ไหนวะพี่อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยกูได้ยินใครร้องให้อ่ะ
มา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 
บิลลี่
พี่อยู่เฉยๆดิ
บิลลี่มาดึงบิลลี่มาดึง
ดึงแล้วผมดึงแล้วผมดึงแล้วไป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 
ดึงเลยบิลลี่ดึง
โอ้ยโอ้ยเหี้ยกูตายกูตายกูตาย กูตายเพื่อน เปิดประตูให้หน่อยดิกูคานออกแม่งเลย
ได้เพื่อน
ไม่สนใจใครแล้วเปิดประตู
บิงไปหาโอมไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์เสาอยู่ตรงนู้นเลยโอม
เปิดประตู ล่อมันไปประตูนู้นคนหนึ่งได้ปะ ไอ้เหี้ย กูไม่อยากตายเนี่ยใครอะโล้นนะเปิดประตูให้หน่อยดิ เปิดแล้วอุ้มกูไปด้วยเลย
<laughs> เปิดแล้วอุ้มกูไปด้วยเลย
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยแม่งอุ้มเลยอุ้มเลย
ไฟฉาย
ไม่หมดแล้วเพื่อนหมดแล้วไฟฉายหมดแล้ว
ไม่มี
ชิบหายเอ้ยกูตายคนเดียว
โอเสานี่ด้วย
ออกเลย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  เรียบร้อยแล้วนะทันไหมนะ
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยกูเผลอออกไอ้สัตว์เอ้ย
ชิบหายแล้วพี่
ทำไมเรา
ชิบหายแล้วบิลลี่เอ้ยแต่มันไม่มีเสาป่ะตรงเนี้ยไอ้เหี้ยติดเล่น
ไอ้เหี้ยเอาจริงๆกูน่าจะให้พวกมึงออกแล้วก็กูหลุมบ้านเล็กจบ
อืม
แต่คิดไม่ทันเลยเหี้ย กูว่าคานไปไม่ทันหรอก เอาสรุปพี่ตายเหรอ
โอ้โหเหี้ยแม่งมีเสาข้างบ้านไอ้เหี้ย เฮ้ยหลุดหลุด
เฮ้ย
หลุดพี่หลุด
หลุมนะหลุมบ้านเล็กหลุมบ้านเล็กหลุมบ้านเล็ก
หลุมพี่หลุม นั่นน่ะตรงเลยตรงแล้วลงเลยสวยพี่
ตรงไปเลยนั่นแหละ สวยจัด
มิว
เอ้าเฮียรอดรอดเฉย
รอดแบบงงๆมีเปิดตู้กรีดมีตะขอหายนะ
นี่แหละครับเซตหลุม ไอ้สักกูตายคนเดียวอีกอะ
อ๋อมี Nurse Calling ไอ้เหี้ย